วันนี้มาดูกล่องเพาะเมล็ดกัน ดูซิมีอะไรบ้าง วางก่อน อันนี้ astrophytum นะคะ ด้านซ้ายมีเหี่ยวไปแล้วเนาะ ฟรีไปแล้ว อันนี้ เข้าใจว่าน่าจะเป็น ชูแมนนี่อายนะ อันนี้เป็น ยิมโนคาลิเซียมด่าง ซื้อเมล็ดมาจากลาซาด้านะ ไม่เห็นวี่แววของความด่างสักกระต้นเลย อันนี้เหมือนกัน อันนี้เฟรเลียนะ เพาะนานมากแล้วแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เราพอจะรู้ทริคนะ เพราะเราใส่พีทมอส แทบจะแบบเกือบ 100% แล้วเข้าใจว่าพีทมอสน่าจะหมดอายุนะเลยทำให้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องหาวิธีจัดการ อันนี้คือ astrophytum เหมือนกัน อันนี้คือใช้พีทมอสเกือบ 100% จะสังเกตว่าต้นไม่ค่อยโต ในขณะที่อันนี้ สอง pot นี้นะ อันนี้กับอันนี้ นี่เริ่มมีความ เก่งมากขึ้น เราก็เลยใช้ ดินที่เป็นดินปลูกรวยโปร่งๆ แล้วก็ผสมพีทมอส มันก็เลยจะทำให้เหมือน เมล็ดสามารถอยู่ได้นานนะคะ นานกว่าพีทมอสอย่างเดียวที่เนี่ยเหมือนแบบเนี้ยพีทมอสอย่างเดียวมันก็คือ เหมือนอยู่ได้ไม่ได้นานอาจจะต้องเริ่มแบ่งนะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ เป็น มีเฟรเลีย มีโคเปียโป แล้วก็มีอิรุซามุนะ 3 ชนิดอยู่ใน 1 ถาด อันนี้ลองใช้ กล่องถาดแบบใหม่มาเพาะดู ก็ขึ้นนะ อันนี้เพิ่งเพาะเมื่อ 25 เดือน 5 วันนี้ก็ วันที่ 10 เดือน 6 ก็ประมาณ 15 วัน ปิดไว้เหมือนเดิม อันนี้คือเป็นถาดกล่องเนาะ เราก็จะมีตรงนี้ให้ระบายอากาศบ้างนิดหน่อย นี่มีระบายอากาศได้นะคะ มีระบายอากาศได้